ได้ยูไอ้ยี่ <c oughs> นนสลยเอา,เอออามีงโอ้บากคือเฮามีเงินเนาะ <c oughs> อันนี้จักบาทก่อนใป้างามเนาะ <c oughs> งาม,งามาอิริอิโอนี่งามแบบมีคำบรรยายอันนี้เงี้ยเซลบอกนี่ป้าคืองามแท้อันนี้นเด้ห <c oughs> มดเสามบาทอันนี้ส <c oughs> ามบาทวะงามเนาะ ที่ได้จะแย่ขนาดนี้องจัดแล้วทัางามโมมิจี้อ่ใช่พ่อปะ่าเบิ้งใหเนไเด้มีแต่จีแบบนี้จีแบบนี้โล่หมักยากได้จีแบบไหนจุ้มเออพันหมักจุ้มจุ้มเบิ้งสิโลเบิ้งห่เบิ้งสิลเบิ้งห สวัสดีค่ะสบายดีขออนุญาตด้วยค่ะนวลแป๊บนึงานพอดีกับป๋าว้ายบ่มีเลยมีจี้แบบอันแบบสไตล์แบบนี้บ่แล้วมาเราเก็บมื่อไรได้เราเริ่มเก็บนี่นี่นี่เราอยากได้จี้แบบนี้จักบาทอันนี้เอเด้แม่เออไม่ใช่สองไม่ใช่สองจัลลไม่ใช่สอง กระต่ายเต้นแล้วก่อนซื้อของขวัญให้แม่นะคะกําลังด้วย <c oughs> ได้แลได้อพองนี่ค่ะพี่ดังน้องกระต่ายซื้อของขวัญให้แม่วันเป็นวันเลิกงามยามดีเกลือใส่งามเถอะอ้าวไปหยกป่นเบิ่งด้วยกเอากันมาเบิ่งด้วย <c oughs> ตัหนึ่งด้อยพี่น้องราอนุญากบัตรครับ่ซือห้านเจ้าในแหลกโบงงามเอาสองกระต่ายวะโอ้ยเมนเมต้นน้ำจ้าจับแหละอืมบงบนั่นแหละนั่นแหละจ่อะไรมีสองหมาว้ายแรงมากสมงอคเ น้อยโ you know ่ใส่บาทออาบาทบาทหนึ um ่งดิสนะนี uh, right. ่มีตัวลายนี่งามเลยบอสตัวกลมๆหาก็ะแดกน่ะเปา่็เพชรเขาก็สวยกับบอสขาจะได้อีกดนกินน้องเสือกว่านี้น่นะงามตัวนี้แล้วบบหมัดบอ สุดง,งามอยู่นี่แหละนี่งออันนี้งามกว่าอันลอกเกลียวอันนี้เลยนี่ว,นนนนนนวัด,ต,วด,ด,ด,วด,ดตัวนี้นี่รวัดตัวนี้เด็กตัวมุมสุดน่ะเด็กโดยมันจะเป็นลายดูใบลายดูใบมะเข้าอุ่นกว่าแต่เป็นขาวกว่างามนี่ตัวนี้ในงามในงามแบบเรียบๆเสือ้อใช้ตาทำไงนะบาทบ้างคะบาทอืม มินิบาทลเราสามสิบห้าสี่รอบถึงแหงลองใส่ดูทำยังไงทำในทำบมิษันทำพบงบ่เปล่องบริษัทเลยอ่ะบริษัทพวงรีนอะฮะใส่เป็นซื้อห้านมาลายกระต่ายซื้อของฟันให้แม่ค่ะพี่นองบมิมนหลายเดอ เงินเดือนจากการทำงานของน้องก็เป็นแบบนี้แล้วมันใส่จีก็ต้องได้เงี่ออกสั้นมันก็ใส่ไม่ได้เงี้งามนาะเซ็ตที่จะใส่เนอะใส่แค้นเท่าไหร่ก่อนใส่แค้นสองบาทอันนี้ค่ะว่า อันนี้บาทหนึ่งมะใแ่คอได้สุดนะแจคอสามแมนหาสวยมากหาหุ้มสี่พันหาน้อยเจ็ดสิบบาทเลได้กัะเดี๋ยวเบิงงใสให้แล้วเหมือนี้นนี่แบนว่าแบ่นใสเห้แล้วไหนด้วย งามแล้วลายเขาเลือกให้นี่เรากอันยังเห็นดีนะเราเราจะอาคีมนี้คอใหญ่คอมันใหญ่แล้วลาห้ลาห้เงินไปแล้วแต่เราช่วยยังก,กแ็แล้วแต่เราแต่ว่ากระต่ายซื้อ จีผ้าให้งานง่ายไม่เ่ายังเห็นดีน้ำเเผวเขาเลือกแล้วไม่เท่า,านี่ค่ะเออง่ายไม่เผากระหังเด้งหมดเผาแล้ว,วลสมซอยแมี่ยนกกระต่ายเออเขาดีงามโอ้ยหมวดกันโคตกับโกโบ,โกกบุ๊กโคตรใจก็ได้เบิ้งเสียงดี๊ด,ดีเขายังสิโดออกอยู่แม่อย่ามันเขาต้องสั่งน<ด>ักคำอีก ลายนี่บออลายนี่แหละงามเลือกงามเลีเห็นป่อแล้วยังว่าเขาเลือกงามแล้วเสียเสายตาเขานี่สวัสดีค่ะพี่เจ กระต่ายให้ขอ,อขวัญแม่นะคะพี่น้องกระต่ายเต้นลาซื้อผู้ช่ย่อแล้วกระต่ายกันเลยซือจีบผ่าให้แม่นะซื้อแพ็ค่อให้แม่นี่พีเม่นเขาชีทำงานบ้านแต่ว่าเขาเ็เก็บตังค์วดออก,กระต่าให้แม่นี่เพราะว่าลาบไม่ยังให้แม่ได้เพราะวลาให้ของขวัญเอาไปแล้วกระต่ายก็เลยให้ของขวัญแม่ ครับนี่เงินกระต่ายนะคะพี่น้อง่าแม่ถ่ายพูดง่วงแม่ถสี่ร้อยอีกสี่ร้อยมีบอน้อล้วไปออกให้ก็ได้เดี๋ยวสีอ้นให้เขาเจอกกได้สี่ร้อยอ้วนเดี๋ยวบอกเไอนให้อย่าติ้งมีบอเงินสี่ร้อย รามีก็ให้ข้าเจ้าสีด๊บล้วสีห้ก็ได้ได้วแต่เลยรอรามีอยู่ล้วให้ละนี่เงินน้องกระต่ายนะคะใถงิน่หาืเป็นนไปทํางานบาทเลยสํเเป็นเงินสี่สิบเ นำงานที่ชุดคันเมด็คยได้ไได้โอบนั้นเหรแนแน,แนอีกอีกหกพันเดสิโอนเงินสดเหตไดดบอกพออยากได้เงินบาทพอดี่อยากไปห้าแลกเพียนะคะไปทนเลย ผวกพันะุ์นกคอยจนะคอจะโอนเงินซอพร้อมันทีนนะ่ะ ใหรอกรต่ายคาใจตรหนูทังามทั้งหาเท้่าั้งีดด้อี่กัเดเนามีในแถมยังแถมลูก้ยเอคืาารจะบัตาหี่หาบใส่กระงองพิงไอ้เ้ยวอเ้องีเงินน ขึ้นเอามาเลยค่ะบาทหาหาของบราพกคือกันเั้นขาบมมีเงินซื้อเอาไปบหน้าเน็าเบิ่งแง่งเต้าก่อนเก็บเงินได้ก้อนงามพี่น้องนี่เช้เบิ่งเอฟซีขังไทยในไลฟ์คนเเบิ้งนี่ไรสดนี่นี่เลยพี่น้องสาวเรานี่นี่ ทำมาหันทำอะไรได้เด้อยินดีต้อนรับลูกค้าททุก่านเลยโดยฮะก็ออกมาเจอของไรต้นเม็ดต้นนี้จังบาทก็ต้นนี่สามบาทสามบาทโดยไซโคหาบาทไซโคหาบาทเลยจ้าตั้งตั้งบาทหนึ่งหางละสองสลึงตึ้งสุดกันเลยแต่กรต้นนี้กับบาทหนึ่งต้นนี้กับสามบาทกันสวยอ่ะต้นนี้หาางละสองสลึงเป็นนิ้วสวยต้นนี้สองสลึงต้นนี้ไร์ของใหม่เลย ตัวนี้มัทรงเขาใหม่มือนี้เลยเปล็นอวบบาทหนึงโดยตัวนี้บาทหนึ่งโดยทรงใหญ่ๆก็หนีก็มีอีกได้บาทหนึ่งคากะมาแต่บริษัทเลยสั่งคากะลุงาแม่พอดีคากะมางามสวยเลยแ้าบาทได้ค่ะสมมุว่าอยู่ไทยนี่อยากสั่งกระทักไ้บอ ท่านอยู่ให้นะ่ะอยู่กรุงเทพเอยากสั่งได้ปะตอนนี้เทายังมีบริการส่งลูกค้าแต่กับโอนเงินได้อยู่เนาะยังได้อยู่เนาะสุดสุดท้ายได้แบบคล้ายๆว่าหะก็ได้เนาะแมนแบบคล้ายๆว่าแคปไว้อยากได้แบบนี้โอนมาก่อนแล้วเขามาเอาหนาหันก็ได้หรือมาหนาหันก่อนเลยสุดายก็ได้เราจองไว้